สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ต้องขอสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอีกครั้งนะครับ ต้องขอต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่การประกวดธิดาเงาะโรงเรียนนาสารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ผมณัฐ
ใช่
ภัทรเจริญเกียรตินักแสดงจากค่ายต้องมนฟิล์มครับ
ดิฉันสุนิชาจันหุ่น พิธีกรมืออาชีพค่ะ
วันนี้เราสองคนนะครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรและธิดาเงาะโรงเรียนนาสาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่หมายเลข ดังๆ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข
หมายเลข
สิบแปดครับรวงข้าวชัยอมรนุกูล
สิบแปดค่ะ
แน่นอนนะครับ รองอันดับหนึ่งได้แก่นางสาววราพรสอนมาครับ
ขอเชิญธิดาเงาะโรงเรียนนาสารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ รับมงกุฎจากท่านอุรสาจินโต นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ยินดีกับน้องด้วยนะครับ